เรื่องปรากฏการณ์ไลฟ์ของอาจารย์ชัชชาติในมุมมองพี่ตุ้มคิดเห็นยังไงฮะ
โอ้โหผมว่าอันนี้ทรงพลังมากนะครับ
อืม
คือการไลฟ์ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกคนทำได้นะครับ คือการไลฟ์แต่ละอย่างเนี่ยมันคือพอเห็นเนี่ยมันจะเห็นเราว่าเป็นหรือไม่เป็นคือหมายถึงว่าเราเก่งไม่เก่งเนี่ยมันจะเห็นเพราะว่าไลฟ์มันจะบอกใช่ไหมครับบางอย่างมันไปเรื่อยๆแล้ว
อืมอืม ครับ
คนวิ่งเข้ามาถามเนี่ยบางที
เออ
บางทีเราก็ตอบไม่ได้เหมือนคุณชัชชาติก็เจอที่ไปวิ่งที่สวนลุมอยู่ดีมีมีผู้หญิงท่านหนึ่งที่เดินเดินมาแล้วก็บอกว่าทำไมยังไม่ไปทำงานอันนี้คืออันนี้คือเลียวมากก็คือว่า
ใช่
ในมุมมองเขาว่าเนี่ยทำไมถึงไม่ทำงานในที่อาจารย์ชัชชาติบอกก็ก็วิ่งเนี่ยคือกำลังทำงานเพราะ
เออเออ
กำลังดูสวนลุมอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นมุมมองที่แตกต่างกันฉะนั้นไลฟ์เนี่ยสังเกตไหมครับบางคนทำแล้วมันไม่มีพลัง
ครับ
แต่คุณชัชชาติเนี่ยผมผมผมถามบนเวทีอยู่เหมือนกันแบบว่าเพราะผมสงสัยเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าเขาใช้เทคนิคอะไรในการสื่อสารเพราะไลฟ์ของคุณชัชชาตินี่ทรงพลังมากนะครับ
อืม อืมอืม ครับ
เวลาเข้าไปเนี่ยเขาพูดแล้วเราจะรู้สึกว่าเขาเข้าใจปัญหาแล้วเขา
อืม
มันเหมือน ผู้ดำเนินรายการที่หันมามองกล้อง มองกล้องคือคุยกับคนดูอยู่เรื่อยๆแล้วเป็นไงแล้วอธิบายเรื่องราวให้ฟังที่ผมเห็นที่ผมจับประเด็นในมุมผมที่ผมดูอยู่เรื่อยๆก็คือว่าหนึ่งเขาพยายามอธิบายว่าปัญหามันคืออะไร
อืม ครับ
จะไม่ใช่บอกว่าปัญหาทำไมถึงแก้ไม่ได้นะ
ครับ
คือเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยมันคืออะไรอธิบาย ด้วยการสื่อสารที่ง่าย แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ตอนที่พาเข้าไปในสำนักงานที่เกี่ยวกับระบายน้ำนะครับที่เห็นจออะไรต่างๆมากมาย
อืม
เพื่อให้คนเห็นว่าจริงๆที่คุณไม่เห็นเนี่ยมันมีจอแบบนี้นะมีคนกำลังทำงานอยู่นะแล้วก็บอกว่า
ครับ
ปัญหาที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะแก้ไขยังไง เหมือนที่เวลาที่เข้าไปชี้ไอ้ตรงที่ทางด่วนหรืออะไรที่บอกว่าพื้นผิวจราจรจะคืนยังไงคือบอกว่าจะทำอะไรแล้วก็บอกด้วยว่ากำหนดเวลาเมื่อไหร่
ครับ อืม
กำหนดเวลาเมื่อไหร่เนี่ยคือหัวใจสำคัญที่สุดของการทำงานมันมีการทำงานมีสองอย่างคือเสร็จกับไม่เสร็จเสร็จกับสำเร็จนะครับคือถ้าเสร็จก็คือสั่งการไปแล้วจบคือระบบราชการมันเป็นใครที่ชินกับระบบราชการก็คือประชุมสั่งการหัวหน้าสั่งการแล้วเหมือนจบแต่จริงๆถ้าเราทำงานภาคเอกชนหรืองานจริงๆคนอยู่ในหน้างานจริงๆก็รู้ว่าหัวใจสำคัญคืองานสำเร็จคือไอ้สิ่งที่สั่งการไปมันจบหรือเปล่ามันแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่าอย่างที่คุณชัชชาติไปลำสาลีเมื่อวันก่อนก็คือการไปทวงงานเพราะว่าวันแรกที่เขาไปเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม
ทางผู้รับเหมาบอกแล้วว่ายี่สิบห้าเสร็จยี่สิบห้าเขาเลยวิ่ง
อ๋อ
คือคนอื่นนั่งรถไปอ่ะแกวิ่งไป
ครับ
แกวิ่งไปแล้วแกก็ไปดูแล้วว่าจุดนั้นเป็นยังไงบ้างเสร็จหรือไม่เสร็จฉะนั้นไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันการไลฟ์เนี่ยที่ผมบอกว่าทรงพลังเพราะว่า เพราะว่ามันมีการบอกเล่าปัญหาการให้เห็นว่าการทำงานเป็นยังไงรู้วิธีการแก้ปัญหาคือคนเราเนี่ยรอคอยได้นะครับว่าว่ามันรอคอยได้แต่ต้องรู้ว่าเราอยู่ระยะเวลาไหนของการรอคอย
อืม
ไม่เข้าใจเรื่องอะไรอธิบายมันจะวนๆแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องนั้นอย่างลึกซึ้งเราสามารถทำเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายฉะนั้นการสื่อสารไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ของคุณชัชชาติเนี่ยมันคือการสื่อสารแบบนี้ครับที่ทำให้มันทรงพลังพอพอมันสื่อสารอย่างทรงพลังเนี่ยคนมันก็ติดตามดู
ครับ อืม อืม
แล้วก็ไม่ไม่รวมถึงการวิ่งไม่พูดถึงอะไรที่คนธรรมดาทั่วไปเขาไม่ค่อยทำกันนะคือหมายถึงว่ามันดูแปลกและดูแตกต่างนะซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่ผมว่า
ครับ อืม
มันทำให้การไลฟ์ของเขาเนี่ยมันมีพลังแต่ในมุมหนึ่งเนี่ยคนก็รู้สึกว่าโปรโมทเกินไปหรือเปล่า
อืมอืม
ถามว่าใช่ไหม
เออเออ
ผมว่าก็ผมผมก็ว่าใช่
ครับ
คือคือการไลฟ์เนี่ยมันทำให้เกิดพอคุณดูติดติดกันไปเรื่อยๆเนี่ย มันเป็น เอ่อถ้าในเชิงการเมืองมันคือคะแนนนิยมทางการเมืองด้วยครับ
อ่า
เห็นว่าเห็นว่าผมกำลังทำอะไรทำอะไรทำอะไรถ้าเป็นศิลปินดาราเราเห็นแบบนี้ประจำ
ครับ
เอเอฟ
อืม
ทำไมถึงมีแฟนคลับเยอะเพราะเขาดูซ้ำๆเรื่อยๆว่าคุณทำอะไรใช่ไหมครับมันเดอะสตาร์ทำไมมีแฟนคลับมากเพราะว่ามันมีการเรื่องแบบนี้นักร้องบางคนเกิดขึ้นมาแฟนคลับเขาไม่เหนียวแน่นแบบนี้
อืมครับ ครับ อืม
เขามีแบบชื่นชมแต่เวลาไปงานอีเวนต์เนี่ยสู้พวก
ครับ
เอ เอฟ หรือ The Star ไม่ได้ในสมัยก่อนนะครับเพราะว่านี่คือแฟนคลับที่เห็นทุกวัน
อืมอืมอืม
ถ้าถ้าคุณดู เอ เอฟ สมัยก่อนเนี่ยครับคุณจะเห็นดูไหมกินข้าวซ้อมร้องเพลงมันผูกพัน
ดูเออ
ใช่ไหมครับ คุณชัชชาติลองให้มีคนดูอย่างนี้สักสามสิบวัน เนี่ยแหละครับ
อืม
มันมีความผูกพันแล้วแล้ว แล้วตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เริ่มน่ารัก อ่า
อืมอืมอืม
ใช่ไหม คุณนึกถึงอะไรไหมฮะถ้าในเชิงการเมืองคุณนึกถึงเสื้อแดงเสื้อเหลืองเนี่ย
ครับ
ที่มีมีช่องทีวีประจำของเขาครับ
อืม
ตอนสมัยเสื้อเหลืองก็เกิดขึ้นพันธมิตรก็เกิดขึ้นแบบนี้ก็คือดูประจำซ้ำๆตลอด ดูจนเปิดเสื้อแดงก็ดูเปิดดูดูแบบนี้ตลอดแต่พลังนั้นคือพลังของความ
อ๋อ ครับ
ความการโจมตีฝั่งหนึ่ง คือไม่พอใจฝั่งหนึ่งก็คือปราศัยโจมตีโจมตีแล้วมันมันสะใจแต่สุดท้ายเราก็จะอินไปกับสิ่งเหล่านั้น
อืม อืม ดาราอืม
ใช่ไหมครับเสื้อแดงเสื้อเหลืองก็เกิดขึ้นจากวิธีการสื่อสารแบบไลฟ์เหมือนกันคุณชัชชาติแต่คุณชัชชาติเนี่ยจะไม่ใช่ลักษณะของการโจมตีเป็นลักษณะของการพูดแก้ปัญหามุมต่างๆแต่เมื่อคุณดูไปเรื่อยๆอ่ะคุณจะติด
ครับ อืม อืม
แล้วที่น่ากลัวอันหนึ่งของคุณชัชชาติในเชิงการเมืองก็คือว่าผมผมอยากรู้หลังบ้านของเขาว่าการไลฟ์ของเขาเนี่ย
อืม ครับ
มีคนกรุงดูอยู่เท่าไหร่คนต่างจังหวัดดูอยู่เท่าไหร่
อ๋อหมายถึงว่ายอดคนที่เข้ามาดูในแต่ละครั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคุณนึกดูสิครับ
อ่า
ว่าถ้าต่างจังหวัดสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันขยายไปเรื่อยๆมันจะเกิดอะไรขึ้นในเชิงการเมือง ผมพูดทำให้คุณชัชชาติเดือดร้อนขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่า
ใช่ไหมครับคือคือคือสิ่งเหล่านี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับแล้วก็พอ
<laughs> ครับ
พอคุณดูไปเรื่อยๆเนี่ยต่างจังหวัดมากขึ้นเรื่อยๆคะแนนนิยมก็จะมา
อืม
แล้วมันจะกระเพื่อมไปสู่การตั้งคำถามกับผู้ว่าในจังหวัดของตัวเองด้วย
อืม อ่า
แล้วมันมีผลต่อการที่ถ้าคุณชัชชาติลงการเมืองสนามใหญ่ขึ้นมา
อ่าอ่า โอ้โหเอาทีนี้สสสนุกแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะเออ
ครับ แต่จริงๆคุณชัชชาติอาจจะไม่ได้คิดแค่แค่แบบนี้ก็ได้นะครับแต่เขาคือการไลฟ์เนี่ยคือการรายงานตัวกับประชาชนว่ากำลังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ทีนี้ ครับครับแต่เรามาพูดคุยกันเรามาวิเคราะห์กันนี่ผมไป
ครับ